สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรุณีมีสอน เลขที่ สิบเจ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง มานำเสนอเรื่องการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับกรดเบสค่ะ การประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับกรดเบส ตัวอย่างที่นำมาเสนอคือ การผลิตน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานจัดเป็นสารลดแรงตึงผิว ชนิดประจุลบ แอล เอ เอส ซึ่งสารผสมของสารที่มีจำนวนของคาร์บอนอยู่ระหว่าง สิบ ถึง สิบสี่ อะตอม บนสารอัลคิล ซึ่งต่อกับวงแหวนเบนซีน อยู่ในรูปของเกลือโซเดียม ให้ความเข้มข้นระหว่าง ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประโยชน์ ใช้ทำความสะอาดภาชนะหรือเครื่องใช้ภายในครัวเรือน เช่น ใช้ล้างถ้วยชาม ช้อนส้อม หม้อ กระทะ มีสูตรทางเคมีดังนี้ เมื่อมีอาการเป็นพิษ จะมีลักษณะอาการคือ ระคายเคืองตา หรือผิวหนัง การวิจัยพบว่าการรับประทานเข้าไปไม่มากพอ อาจไม่เกิดผลกระทบใดเลย แต่ถ้าหากรับประทานสารไปมากพอ อาจทำให้เกิดอาการเป็นพิษ เช่น แสบลิ้น คลื่นไส้ อาเจียน และท้องเสียได้ ข้อควรระวังมีดังนี้ ห้ามให้เข้าตาโดยเด็ดขาด แต่ถ้าหากเข้าตาแล้ว ควรล้างน้ำสะอาดทันที และถ้าหากยังระคายเคืองอยู่ ให้รีบนำส่งแพทย์ทันที และที่สำคัญควรเก็บให้พ้นมือเด็ก และอาหาร